สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่รายการ SIAM CHECK IN วันนี้อยู่กับโบ๊ทครับ โบ๊ทบอกเลยนะว่าสาวกอาร์ทอยต้องห้ามพลาดกับงานเปิด Creative Playground จัดใหญ่ Art Toy Factory ความสุขบุก SIAM Center เขาจัดเพราะว่าครบรอบ ห้าสิบ ปีของ SIAM Center นั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยโบ๊ทไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
มาแล้วครับ พี่รู้ไหมเมื่อกี้เนี่ยนั่งรถไฟฟ้ามา มีแต่คนมองทำตัวไม่ถูก
คือไม่รู้เขามองอะไร
ไม่รู้รู้อย่างเดียวตอนนี้ปวดไหล่มาก
โอ้โห แล้วไปเอาจากไหนเนี่ย
ถ้าพี่โบ๊ทอยากรู้หรือว่าสาวกอาร์ทอยคนไหนอยากรู้นะว่าเนฟเอาน้องมาจากไหนนะครับ สามารถตามมาดูกันได้ที่ SIAM Center ครับผม ไปพี่โบ๊ทเดี๋ยวเนฟจะพาพี่ไปถ่ายรูปนะ นี่จุดนี้เลยที่ SIAM Center The Magical Art of Toy Celebration
อ๋อเขาสแกนได้ด้วยใช่ปะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ต้องสแกนเข้าไป
อุ้ยเป็นฟิลเตอร์ มีมุม Art Toy Factory Concept Space ให้ทุกคนตามมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้ หน้า Nike และ เจ ดี Sport ที่มาพร้อมกับ เอ อาร์ Filter สุดน่ารัก ที่สำคัญสายจุ่มอย่างเราห้ามพลาดกับ The World Best Destination for Celebration Experiences พบกับสุดยอด Art Toy Collective ลิขสิทธิ์แท้จากค่าย Art Toy ชื่อดังทั่วโลกมากที่สุดตลอดเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม และมกราคมจัดเต็ม สาม เดือนไปเลย
ใครอยากถ่ายรูปนะครับ มานี่เลยที่ SIAM Center นะครับ มาต่อกันที่งานที่เป็นกระแสฮือฮาสำหรับแฟนๆอาร์ตทอยนะครับ กับการเปิดตัวคาแรคเตอร์สุด cute ขนาด big size นะครับ ของคุณมอลลี่ หรือคุณมดนิสาสีคำดีนะครับ ศิลปินผู้สร้างคาแรคเตอร์เจ้าน้ำตาสุดน่ารัก โดยครั้งแรกในประเทศไทยกับ Collaboration ครั้งใหญ่โดย Molly Factory Studio บนพื้นที่ของ SIAM Center ในงาน SIAM Center x CryTeddy Holding On ที่ชวนเพื่อนๆร่วมเดินทางไปกับ CryTeddy ในแนวคิด Holding On พาเราผ่านห้วงแห่งความโศกเศร้าที่ยึดติดสู่การปล่อยวางและก้าวต่อไป ปล่อยพลังสุด inspire ไปกับโลกของมอลลี่ เจ้าของคาแรคเตอร์ยอดนิยมระดับโลก พบกับ CryTeddy ความสูง เจ็ด เมตร ที่แรกและที่เดียวในไทย ที่ ATRIUM สอง ชั้น G SIAM Center
น่าจะเป็น feel เหมือนบ้านบอลเนาะ
เออเหมือนบ้านบอลบ้านลมอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กๆได้เล่นกัน
ใช่ไหม สมัยเด็กๆ เป็นเหมือนสระน้ำของเราเหล่าอาร์ตทอยต่างๆสามารถเข้ามาเล่นได้ ถ่ายรูปเล่นได้นะครับ อันนี้ก็คือคงเป็นน้ำตา
นี่ น้ำตาน้อง
ว้าว สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็น Pop-up Store ที่ขายสินค้าสุด Exclusive จาก CryTeddy โดยเฉพาะเลย
และพบกับการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่ CryTeddy Pop-Up Store พร้อมกิจกรรมสุด Exclusive ที่ ATRIUM หนึ่ง ชั้น G Siam Center ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ต้องรีบมาจุ่มกันแล้วนะ ใครที่อยากเข้ามาก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ Ticket Melon ครับผม
และตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมเป็นต้นไป Siam Center เปิด Toy Zero Plus World ครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบกับคาแรคเตอร์สุดฮอตที่โด่งดังไปทั่วโลก พร้อมเปิดเทศกาลด้วยต้นคริสต์มาสสุดครีเอทีฟตกแต่งด้วยคาแรคเตอร์สุดน่ารัก ที่จะกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีอย่างแน่นอน
เดินถัดมาที่สยาม Discovery นะครับ บรรยากาศแห่งความสุขสนุกกลับมาอีกครั้งนะครับ และแน่นอนว่าเราจะไม่พลาดเทศกาลสุด festive นั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ที่หลายคนเนี่ยตั้งตารอนะครับว่าสยาม Discovery ปีนี้จะจัดอะไร เพราะจัดทีไรจึ้งทุกปีไม่มีทำให้ผิดหวังเลยครับ
อืม พอมาถึงสยาม Discovery แล้วเนี่ย เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเช็คอินจุดแลนด์มาร์ค Sustainable Living Christmas Tree สองพันยี่สิบสี่ ต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่สูง แปด เมตร ที่เป็นต้นคริสต์มาสรักโลกด้วย เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับ
ต้นคริสต์มาส Sustainable Living Christmas Tree สองพันยี่สิบสี่ ทำจากวัสดุผ้าเหลือใช้นำมารีไซเคิล โดยดีไซน์และปริ้นสีจาก Epson ผสานนวัตกรรมที่สนับสนุนเทคโนโลยีการผลิตที่ยั่งยืน ซึ่งช่วยลดปัญหามลพิษ และยกระดับอุตสาหกรรมการพิมพ์ด้วยคุณภาพการพิมพ์ที่เหนือชั้น ปราศจากสารเคมีอันตรายต่อมนุษย์ ปลอดภัยต่อธรรมชาติ จนกลายเป็นต้นคริสต์มาสรักโลก ล้อกับแสงไฟที่ประดับประดามอบเป็นของขวัญให้ทุกคนได้มาร่วมค้นหาความสุขด้วยกัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มกราคมปีหน้า
ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเข้ามาทุกทีแล้วนะครับโบก็จะพามาเลือกของขวัญ เดี๋ยวโบจะเลือกให้เนฟสามชิ้น
อ่าแล้วเนี่ยก็จะเลือกให้พี่โบ๊ทสามชิ้นนะครับ แล้วมาดูกันว่าเราแต่ละคนจะได้ของขวัญอะไรบ้างครับผม
ร้าน Loft Lifestyle Shop ชื่อดังจากญี่ปุ่น จัดแคมเปญ Loft the World of Ultimate Gift ส่งความสุขที่สุดแห่งโลกของขวัญ ต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า นำขบวนพาเหรดสินค้า Stationery ของสะสม กล่องสุ่ม สินค้าไอที ของตกแต่งบ้าน สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น และจากทั่วโลก พร้อมพบกับของขวัญพิเศษ Butter Bear น้องหมีเนยกล่องสุ่มลิขสิทธิ์แท้ จุ่มได้แล้ววันนี้ก่อนใครในราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อกล่อง ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
และที่นี่ก็มีจุดบริการห่อของขวัญนะครับ ที่ Gift Service Counter นะครับ สามารถเลือกลายได้ตามใจเลย
ที่ Loft สยาม Discovery ชั้น สอง เท่านั้นนะครับ
ช่วง Hot Item
เทศกาลส่งต่อความสุขมาถึงแล้ว มาร่วมมอบของขวัญที่ใส่ใจโลให้ตัวคุณเอง และคนที่คุณรักกันเถอะ กับผลิตภัณฑ์รักโลกหลากหลายรายการให้คุณได้เลือกสรร ชุดของขวัญที่เต็มไปด้วยสินค้าที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด และดีต่อสุขภาพกับชุด Friendship Essential คอลเลกชันที่ช่วยเติมเต็มพลังกายและพลังใจจากส่วนผสมธรรมชาติ ให้ความรู้สึกสะอาดผ่อนคลายในทุกๆวันกับชุด Uplifting Self Care Collection หรือชุด Green Living Collection Refresh พื้นที่บ้านด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด พร้อมกลิ่นหอมผ่อนคลายอโรมาจากธรรมชาติ ราคาพิเศษลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาพร้อมการ์ดอวยพรปลูกดอกไม้ในทุกกล่อง ตกแต่งพิเศษเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้น เฉพาะที่ Ecotopia ชั้นหนึ่ง สยามดิสคัฟเวอรี่
อ่า ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าร้าน Baby Chino and Co นะครับ ซึ่งเนฟจะให้พี่โบ๊ทเลี้ยงเนฟนะครับในมือนี้
เป็นเจ้าภาพเห็นเป็นน้องใหม่ไงก็ต้องเลี้ยงเขาหน่อย
เป็นเจ้าภาพ เอ อ พอร้าน Baby Chino and Co นะครับ เป็นร้าน brunch homey สุดชิคนะครับ ที่มีเมนูพิเศษเพิ่มขึ้นจากสาขาเอกมัยนะครับ กับ collaboration ความอร่อยสุดน่ารักนะครับ Baby Gom X Baby Chino and Co ครับ เฉพาะที่ Flavor Lab สยาม Discovery เท่านั้นครับผม
แค่ทางเข้าก็น่ารักมากแล้วอะมุมถ่ายรูปเยอะมาก
โอ้อาหารเยอะมาก นี่ขนาดสั่งน้อยๆแล้วเนี่ยเกรงใจ แค่เนี้ยแป๊บเดียวหมดเกลี้ยง
อันนี้เป็น Beef Wellington แล้วก็นี้ก็จะเป็น River Plate Sourdough Toast นะครับ Roasted Baby Chicken แล้วก็ Lobster Bisque Soup ครับ และเครื่องดื่มมีอะไรบ้างนะเนฟ
เครื่องดื่มก็จะมีพิตาชิโอมัทฉะครับ White choc chai tea ครับ Red Velvet Milkshake แล้วก็ Ice Red Velvet Coffee ครับผม
เป็นไก่ Baby Chicken ที่อบเครื่องเทศไปลมควันหอมมาก
อืม
จะเป็นเนื้อพรีเมียมเขาออกเป็นเนื้อวากิวด้วย ขนมปังเขาจะกรอบมาก แล้วข้างในก็จะนุ่มด้วยเนื้อ
อืม คือขนมปังเขามันทำมาแล้วมีความมีเนยเนยด้วย แล้วก็พอจิ้มเข้าไปกับตัวซุปเนี่ย สุดยอดครับ
จะเป็นตับไก่นะครับทุกคน ทานคู่กับน่าจะเป็นแยม ซึ่งจะให้ความเปรี้ยวกับความคาวหน่อยๆของตับไก่
อืม
ดีอะ กลมกล่อม
จบของคาวไปแล้วนะครับ ก็ต้องต่อด้วยของหวานนะครับ นี่เบลลี่แพนเค้กครับ แล้วก็เบลลี่กอม cookie box
อือฮึคือเขาแถมโปสการ์ดด้วย
ใช่ในทุกกล่องเลยที่เราสั่งซื้อไปก็จะมีโปสการ์ดคริสต์มาสให้ทุกคนเลย
แล้วก็จะมีขนมรูป
นี่หมีชมพ
น้องเบลลี่กอมด้วยนะครับ
ู เบลลี่กอมหมีชมพูครับผม
น่ากินมากเลย
น่ากินมาก
ทำน่ารักมาก นี่นะครับแพ็กเกจเขาก็น่ารักมาก งั้นวันนี้โบ๊ทกับเนฟขอตัวไปทานของหวานก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ